ไทยแลนด์ปิ่นสินชัย เจ้าของฉายาไฟพิฆาต เป็นชาวอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร เขาเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เริ่มชกมวยไทยมาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เขาได้เป็นแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของทั้งเวทีลุมพินีและราชดำเนิน และก็แชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของประเทศไทย ไทยแลนด์เป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักหน่วงรุนแรงทั้งเข่าและศอก โดยเฉพาะการใช้ศอกเขาใช้ได้อย่างดีเลยทีเดียวเกียรติประวัติการชกของเขา ฟันศอกน็อกเพชรตาปีปอสิงห์ใต้ และก็ฟันศอกน็อกยอดมวยไทยยอดเยี่ยม เวทีราชดำเนิน ผู้ที่ไม่เคยแพ้ใครมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี เด่นดนัยเกียรติศักดิ์คงคาถึงสองครั้ง เสมออนุวัฒน์แก้วสำลิดทั้งทั้งที่รูปร่างเล็กกว่า และก็โดนหมัดถล่มแทบไม่รอด นอกจากนี้ไทยแลนด์ยังหวนกลับมาชกมวยไทยในรายการมวยไทยย้อนยุค โดยใช้สีเสื้อ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาสามารถเอาชนะคะแนนอดีตยอดมวยไทย เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องแบบขาดลอย ชนะน็อกกังปีน้อยเมืองชัยภูมิ ชนะคะแนนฟ้าสุชนสิทธิโอ สำหรับคู่ชกของไทยแลนด์ปิ่นสินชัยในครั้งนั้น คือแมทธิว จอห์นสัน นักชกชาวออสเตรเลีย ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
ว้ายสำหรับต่อไปนี้วันถวายสิมีคนขึ้นมาตีกันทั้งห้านว้าวสำหรับคนแรกเป็นคนไทย ไทยแลนด์เป็นสินชัย
โอ้ยพี่น้องพวกเห็นบอกไงทวนทวนออกมาแล้วครับ ไฟพิฆาตไทยแลนด์ปิ่นสินชัย ให้ให้อุ้ย สิธรรมดาหรือ พวกน่ะพี่เลี้ยงหิวคุยังมาเนาะนั่น
ว้าย หิวคุมาเข้าน้ำ
โอ้ หิวคุเส้นน้ำแข็งมาเข้าน้ำวันต่อไปเอ้า ไว้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะเอานักชกจากอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครพุ่นแล้ว มาสิธรรมดาพุ่น บุ้ย เอา เอาสนน้องไปเกี่ยวขวาปันเชือกเพิ่งหันแยบเป็นลม เกือบขายหน้าขายตากันต่อไป
ว้ายสำหรับคนสิมาทำลายร่างกายกันกับนักมวยไทยมีนามว่าแมทธิวจอห์นสันว้าว
อุ้ยว่าจะไงทวนทวนออกมาอีกแล้วพี่น้องจะธรรมดาหรือพวดแล้วนักมวยไทยเลยครับอุ้ย เบื้องหน้าเป็นตะเกียงคลาม เอาสำหรับแมทธิวจอห์นสันนะครับตอนเป็นเด็กก็เป็นนักกีฬาเทควันโด เล่นเทควันโดกันต่อไปเอาต่อมากครับว่าโอ้ยบ่เป็นตาสัตแตกว่าหัดมวยไทยดีกว่าวันเถาะ ปัจจุบันก็เป็นนักมวยไทย มาสิธรรมดาโอ้โห ปวดละขึ้นว่าถึงห้านแล้วครับพี่น้อง เอาคู่นี้ชกในกติกามวยไทยเต็มร้อยวันต่อไปเพราะว่าแมทธิวนี่โอ้ยมั่นใจในพลังเข่าและพลังศอกของตนเอง มาสิธรรมดา
ว้าย นักมวยทั้งคู่แกขึ้นมาทั้งห้านแล้ววันต่อไป ต่อไปนี่ก็สิได้แนะนำนักมวยแต่ละคนว่าตีมาจากที่วันต่อไป สำหรับนักมวยคนแรกไทยแลนด์เป็นเซียนชายว้าวว้าว
<laughs> ไทยแลนด์จากหัวเสียงงัวสก
ว้าวการชกของไทยแลนด์สองร้อยยี่สิบเที่ยง ว้าวชนะร้อยแปดสิบครั้งแพ้ทดได้ไปบวกลบคูณหารเอาวันทอว้าวไทยแลนด์เป็นเซียนชาย
เอางัวโสกอะไรแนะนำสถิติแล้วเนาะครับเนาะโอ้โหมาสิธรรมดาเนาะครับสถิติของไทยแลนด์ปิ่นสินชัย
ว้าวงวกมาทางพี่บัดนี้สิได้แนะนำตัวนักชกอีกคนวันต่อไปสำหรับนักชกคนนี้เป็นนักมวยไทยว้าวมาสิธรรมดาพี่น้องวันต่อไป นักชกคนนี้มีชื่อว่า แมทธิวจอห์นสัน
โอ้ ขาดใจตายคักคักผู้ใดบ่มักฝรั่งเว้าเล่า มาสิธรรมดาพี่น้อง
Audience figures shows around the world.
เอา ยกแรกกำลังเริ่มขึ้น กรรมการแนะนำกติกา
Some really
บ่
shows watching six
บ่ต้องแนะนำดอกกี่ครั้งปาก
That's one hell of a lot of exposure.
เอา
Right, so here we go.
เอายกแรกเริ่มขึ้นบุ้ยกรรมการมา
That's the Thai rules.
ป่วนมาทนงองอาจมัน
The audience will be counted ahead five and three-minute rounds under these rules.
เถาะ ยังเลาะไปเลาะมา เว้ย ป่วนบุ
So we can imagine
้ย เอาถีบหัวทีนึงเข้าหน้าท้องวันต่อไป
in on these five
เบิ้งได้ครับเนี่ยจับตาดูให้ดีขุนศอก
rounders. Indeed they do.
เอา
The, the Thais seem to
มีลีลาการตีศอกไม่แพ้นักมวยพวนโอ้โห พี่น้องเอ้ยบอกว่าท่านขาดความ
As you can see,
มีลีลาการตีศอกไม่แพ้พลานศอกร้อยเข็มเนี่ย
I think that's already blood
สำหรับ ไฟเพชรฆาตไทยแลนด์ปิ่นสินชัย
eye. I think that was a very sweet hook
เอา นักชกจากอำเภอ เจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
a very sweet elbow in on that last exchange.
เมื่อก่อนก็เป็นกิ่ง
Sitthichai is like light.
กิ่งอำเภอ เจริญศิลป์นะครับเนาะ
He was very fast, nice side kick there.
อาถีบหัวไปเทียนึง
And yes,
เหมือน
Matty is already bleeding from a cut above the right eye.
ธรรมดาที่ไหนเอาว่ายังไงแมทธิวแมทธิวจอห์นสัน ขยับเข้าหา
Strike.
เออเสือจังสีนะแม่จังอันเอิ้นง่ายแมทธิวจอห์นสัน
Just open split above the eye.
ซื้อห้างคนนี่ก็โอ้ยอันเขว
But it just shows,
อันยากๆ นะ
you know, how accurate and
ก็มีคนทักท้วงว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ชัด
landed it.
ว่าบ่ชัดภาคซื้ออันของนักมวยบ่ชัดนะ
Yeah, playback on it
มันออกต้องออกแบบ
actually was, I believe,
ให้แค่
an elbow, but it was so fast.
ต้องเฮ็ดหนาคืองัวน้อยแง่หาแม่จังสิออกภาษานี้ได้วันต่อไป
Matty not allowing it to worry him.
เอา
He'll
ก็บอกไปทางอื่นก่อนนักมวยว่าท่านตีกันอยู่ครับเนาะยกแรกมวยไทยด้วยกัน ถ้ามวยไทยต่อยกับมวยไทยเนี่ย
Rhythm very
ยกแรกนี่จะต้องดูเชิง
music playing now.
โอ้ยเอาบ่เป็นแตกละติ
Close range
อีพออีแม่เผลอแป๊บเดียว
He's very accurate, Pinsinchai.
เฮ้ โอ้ยแตกแล้วหางคิ้ว
Very accurate.
And they are deadly.
ธรรมดาตีเผลอได้ ที่ไหนเนี่ยฟันศอกได้ทุกท่านะครับเนาะไทยแลนด์ปิ่นสินชัย
Elbow so sharp.
สิธรรมดาที่ไหน โอ้
Both fighters just feeling their way.
ย เผลอบ่ได้เด้จดจดจ้องจ้องไปเนี่ยโชะเลย
Five rounds, ten minutes each.
แหละ
And Matthew
เป็นขุนศอกอีกคนของประเทศไทย เอ้า
Many people saying to me beforehand, if Matt goes the distance with the
เมืองนะพี่ น้อง เห็นนิ่งๆจังสิละ โอ้อาวุธรวดเร็วห้วนนะเอ้าโอ้ยเอาว่าจังได
Do, and that was a
ถือศอกอีกแล้วพี่น้องนับบ่กรรมการ
move there.
Five,
I'm not sure
six
damaging blow
เข้ามุมก่อน seven
down. Pinsinchai set him up with a lovely little foot.
eight nine
So as Matthew
nine เครื่อง
เอามา
he actually tripped over
ชกต่อได้เอาถือศอกแล้วครับคอขมับถึงถึงใส่ว่างหันโอ้ยหงายท้องทวนแล้ว
Yes, and he got the
จะธรรมดาหรือ
This is already a big
เอาเตะซ้ายมาเอาเริ่มขยัดแล้วเริ่ม
broken sweat.
ไอ้เริ่มกล้ากล้ากลัวๆแล้ว เอาว่ายังไง
No, I want to see what he's like.
นักชกฝรั่งสมัยนี้เขาสลาดที่ครับเนี่ย ถ้าจะต่อยแบบเต็มกติกากับมวยไทยเนี่ยจะเลือกต่อยเฉพาะกับมวยเตะกับมวยหมัด
When they have to,
สันมวยเข่ากับมวยศอกเขาบ่กล้าตีน้ำมันนะ
looks so calm in there already.
เพราะว่ามวยไทยบางคนศอกบ่เป็นดิ เอาโอ้โหอีพ่ออีแม่เอ้ย สันถือลูกนี่ว้าย
Thais, of course, fights from a very
ข้อหลุดแล้ว
whereas
ว่ามันมีดกลแล้วโอ้ย
to actually get into the
ธรรมดาที่ไหนอ้าวเมิดยกแรก
Sportsman there from sports
เอา เอายังงงอยู่พี่น้อง โดนศอกจามเข้าขมับมันแล้ว
accurate and damaging.
โอ้โหหน้าตาล่อเหลาตัวละ
Definitely, and it's good testament to Matthew's
เอา ค่ายใดนี่ค่ายชอชนะสิ
only thing that
เอานักมวยไทย
in effect with was the elbows. Perhaps he needs to tighten up slightly.
ว้ายอย่าเอาหน้าไปรับศอกเขาเพราะว่าศอกเนี่ยมันโดนแล้วมันแตกมันบ่คือแนวอื่นวันต่อไป
With the elbows.
เขาฟันศอกมายกแขนกันยกแขนกัน
Elbow that
อย่าเอาหน้าไปรับ
โอ้โหเบิ่งเลยนะพี่น้อง
It's going to be fast even on
ว่ายังไง ภาพช้า ต้องซ่าที่สุดนะภาพซ่าเนี่ยฝรั่งเนี่ยจะมองไม่ทันเนี่ย โอ้โห
forward elbow. Just as you said, Gary, it was
เปิดช่องว่างนิดเดียวละพี่น้อง สำหรับยอดมวยไทยในอดีตนี่โอ้ยอาวุธรวดเร็วรุนแรงมันต่อไปแนมไม่ทัน
footwork as well to go with
หวันเห็นบ่ล่ะ
And indeed, through
เหนือคิ้วขวา
we, we were hearing
เอาละแผลที่สองมีไปแผลที่สอง เอานี่เบิ่งดู ครั้งแรกคือครั้งที่สองเนี่ย ครั้งที่สองเนี่ยโอ้โห เข้ากลางหน้าผากพี่น้องเอ้ย
And as you said, had the foot there.
เสี้ยววินาที
Little foot, sneaky little trip behind.
แนมไม่ทันวันเถอะ
Cool, didn't he? He, he walks
โอ้ย
there. He's so calm.
ลีลาการตีศอกนี่ของไอ้
Well in Matty's corner.
มวยไทยสมัยก่อนเนี่ย
Go, lots of
บางครั้งครูมวยสมัยก่อนเนี่ยสิบ่สอนต่างชาตินี่ครับ
lot to think about.
จะไม่สอนต่างชาติเพราะว่าตำราการใช้ศอกเนี่ยเป็นตำราที่ครูมวยสมัยก่อนหวงแหนมันเถอะ เทคนิคการใช้ศอกมีมากมายเอาเช่น ปัดขวาศอกขวาปัดซ้ายขอศอกซ้ายปัดซ้ายศอกขวาปัดขวาศอกซ้าย และมีทุกท่าครับตีบนตีล่างตีลง ตีทัดมาลาแล้วก็ศอกกลับวันต่อไป มาสิธรรมดา ฝรั่งนี่งงแนมไม่ทัน หลบไม่ทัน ถ้าใส่ศอกเก่งมันเถอะ เนี่ยไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนี่ไฟพิฆาตเนี่ย ตีศอกได้แบบหูย ไม่ธรรมดาบ่อยากย่องวันต่อไปเอามาเบิ่งมวยต่อวันต่อโอ้ว่ายังไงถีบซ้ายที่หนึ่งละแมทธิว เอาแมทธิวแมทธิวจอห์นสันติเอาเตะซ้ายมาถึงหามขาเอาทุ่มลงไป
ว้ายลุกขึ้นมา
กรรมการว่า มื่อนี้พากเสียงฝรั่งไหลจนแสบมักหูก เอาจดจดจ้องจ้องขึ้นมาว่าจังไรยกที่สอง เอาฝรั่งก็เริ่มย่านแล้ว เอาถีบขวาทีหนึ่งโอ้โห นี่แหละเถนกวาดลานสิธรรมดาที่ไหนพี่น้องแม่ไม้มวยไทยเนี่ย โอ้ยถ้าจังๆนี่นอกได้ดินี่สมัยโบราณนี่เตะจนหัวซักพื้นนั่นแหละ งัดออกมาพุ่นละสิธรรมดาติ ว่ายังไงไทยแลนด์ ไทยแลนด์นี่เป็นมวยแบบ ไม่ใช่มวยบู๊เท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่าเผลอบ่ได้ดิ ท่านเผลอมานี่หวายโอ้โห ถือบ่ถือบ่ เนี่ย เผลอเนี่ยนาแหกกันแหละบ่นาแหกก็สลบแหละ ธรรมดาที่ไหนเรา เอาเข้ามาแล้วแมทธิว เตะซ้ายติดกันเอา เอาต่อยใส่ที่หนึ่ง เจอศอกเริ่มก็กล้ากลัวเอาว่ายังไง จะเตะขาบ่ถนัดมันเถอะ เอาเพิ่นนั่นขึ้นนั่งหันหลังให้ นั่งเบิ่งมวยนั่งหันหลังให้แล้วแงนหน้าขึ้นหลังวะเนี่ยเอาเตะเข้าดุกช่วงที่หนึ่งแมทธิวเอาว่าจังได เอา โอ้กรรมการ บ่เป็นธรรมดากรรมการเนี่ย สุดยอดมันเถอะวนยางวนไปวนมา เตะซ้ายทีหนึ่ง ไทยแลนด์ว่าจังไดไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไม่ค่อยลุย เอาได้หนึ่งนับแล้วเอาถอยกลับมาตั้งหลักเอาจ้วงซ้ายโอ้ยโดนปลายหมัดเอาว่ายังไง โดนทีหนึ่งแล้วโดนค้างดังทีหนึ่งแล้วไทยแลนด์เอาเตะเข้าหน้าเอิกทีหนึ่งวันต่อไปเอาแมทธิวแมทธิวเขามาถึกเตะกันข้อเบาๆเอา เอาเอาพูดได้บ้าง พี่เลี้ยงคือยังเงินบอกคักแน่แต่เอาว่ายังไงว่ายังไงเอาเอา เอาเอาฝรั่งกับฟันศอกคือกันละ ไทยแลนด์นี่มาดสุขุมนุ่มลึก บางชนก็บ่ชอบมวยประเภทนี้ดิ บางคนก็ชอบ แต่ส่วนมากที่ชอบมวยประเภทโบวี่โบวี่สออุดมสอนนี่เปิดหน้าท้าแรก บางคนก็ไม่ชอบ เนี่ย บางคนก็ชอบมวยเชิงสูงโอ้ยถัดมาล่าดูโอ้แตกไปแตกอีกไป มวยเชิงสูงอย่างไทยแลนด์ปิ่นสินชัยเนี่ย บางคนก็ชอบมวยประเภทนี้
อ้าวหมดที่สองแล้วครับเนาะว้ายได้มาอีกจักแพ้ไป
He's got, he's got the scratches
ว้าว
the eye. He's got
ว่าจังไดพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคือดังโน่ครับแต่ เอา
On the way back to the corner, he turned, he
จักแพ้แล้วนะ
looked with respect,
สองแพ้ติ
general sort of endearment towards Matthew.
I think I think Matthew's definitely got his respect already.
แต่เหลือตนศาสตร์เนาะฝรั่งเนาะ ศอกไม่มีประเทศไหนสู้ประเทศไทย
As we said, started in this southpaw stance was became a bit predictable in the early part of the round, and that was
ได้ วันต่อไป เพราะ ตำราการใช้ ศอกนี่ มีมากมายเหลือเกินวันต่อเอาว่าจังไงภาพซ่า
closes
ว่ายังไง
his elbows.
เนี่ยโอ้โห
Throws his man with disdain this time towards the boxer.
พี่น้อง
But on the other occasions, that damage to the eye has been when he's caught the leg and closed the gap and brought the elbow in.
เตะตัดเนี่ย ล่มต่ำเลยว่า งั้น
ว้ายบัด ยามเขาฟันซอกมาบ่จำเป็นต้องเอาหน้าไปรับวัน
As he said, there's two things here. Needs to be
ต่อไป
vary that land low,
ให้ยกแขนกันเข้าใจไหม
so he's not so certain what
ยกแขนกันศอกวันท่อ
That's right. Perhaps it's a little.
เอาคือพักยก โดนเทบุเอา
I mean, this is why he's here, of course, Matthew, coming in there to get experience
เนี่ยเอาภาพซ้ายอีก แล้ว
to the next level.
เอาว่ายังไงภาพช้านี่โอ้โหพี่น้อง
With the and then brought the elbow in there, and that's why Matthew
เห็นบ่ ปัดซ้ายแล้วก็จ้วงด้วยซ้าย เนี่ย
the damage below the eye.
ใส่มัดซ้ายปัดมือคู่ชกลง
A little bit of damage there
อ่ะปัดแขนลง
Indeed, just over, just over the
across the top of the eye
พอไม่ได้ซองว่างกับ
right eye.
of Pinsinchai as well, so he's had his moments.
จามศอก ทันทีวันเถอะโอ้โห สิธรรมดาที่ไหนเนี่ยฝรั่งทำไม่เป็นเนี่ย
Here
And I mean, Matthew stayed calm.
แม่ไม้ การใช้ศอก
He hasn't let the damage bother him.
เอาสำหรับผู้นี่อยากเอาการใช้ศอกมาให้ชมนะครับเนาะ
He through.
ก็เลยพยายามหาการใช้ศอกหานักมวยที่ใช้ศอก
It is.
Go.
ก็พอดีมีท่าน สมาชิกที่ชื่อ
Right on the button.
มานพ
This is what he needs to do. He needs to
ขาเก้าเจ้าประจำเนาะครับเนาะก็ได้ส่งคลิปนี้มาให้เบิ้ง
just reacts instinctively,
ก็ปรากฏว่าโอ้โหได้ยินชื่อไทยแลนด์ปิ่นสินชัย
And there's go and, and
ขุนศอกอีกคน
afford much more damage.
เอาก็เลยนำมาพากมา บรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะครับเนาะ
Matthew Sands little hard steps all the
เอาว่ายังไงเตะซ้ายเข้าดุกช่วง
pressure now on.
จับขาได้ว่าจังไหนว่าจังไหนเอาทุ่มลงไปอีกแล้ว
It's the same leg being
เอา
the left leg, and if he doesn't
ว่ายังไงเริ่มนั่นแล้วเอาโห
the retaliation
ลูกนี้
there
จะธรรมดาหรือโดนถีบเต็มที่แล้วครับเนี่ยเอานี่แหละคือมวยไทยเนี่ย
Pinsinchai knows he's in a fight.
ถีบแรงดิครับมวยไทยนี่โอ้ย ถีบยางรถไถสอดแล้วเอาเจอศอกอีกแล้ว
those little short elbows, though, he's got to watch because he's so accurate with them.
แตกบ่แตกอีกไป มูลคักคักหนาบักฝรั่งมือเนี่ยเอาเตะซ้ายเข้าดุกซ่วง
I'd like to see Matthew stop that round kick to the midsection.
ว่ายัง ไงไทยแลนด์ ไทยแลนด์ยังนิ่งๆอยู่
Front leg.
เอาแต่ว่าเผลอว่าได้ได้นิ่งๆนั่นสั่น
Start working low if he's going to use that, that round kick.
มันเผลอกับ
Get down low with
โชะหลดดิ
the power.
แนมไม่ทันแล้วศอกไทยแลนด์ นักชกจากสกลนครอำเภอ เจริญศิลป์
Pinsinchai is definitely not looking the same.
เอาต่อยเทียนึงเข้าขมับเอาไทยแลนด์ว่าแท่งเขา
I feel
เอาฝรั่งกับศอกขึ้นวันเถาะ อ่า
stoppage with
ยกนี้เป็นยกที่สามแล้ว
I think
เอาต่อยใส่ที่หนึ่ง
right, left
เอาเอาเริ่มกล้าออกอาวุธแล้วอ้าวถึกเตะเข้ากลางหน้าเอิก
Nice guard there
โอ้เดียงปังงังแหละ
defence against everything
เอาแมทธิวขยับเข้าหา
He just needs to tighten up the guard
หลังจากที่โดนนับไปแล้วครั้งหนึ่งมาต่อยคะแนนเป็นร่องย่างเห็นได้ชัดวันเถาะ
Growing in confidence as well, though, Brian.
เอา
He's stepping in, he's working now. He's stepped up
เอาเตะซ้ายเสียหนึ่งเอาว่าอย่างไรไทยแลนด์เอาเอาจ้วงมัดเตะโอ้โห เตะถือปากแล้วเขาหันดังปอกรถ
because if it will be stopped,
แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่
and it'd be a shame for him.
เอาว่าจังไดแมทธิว แมทธิวโอ้ยเบิ่งได้ละอันแองเกิลเพิ่น
Definitely.
ข้างซ้ายสีแดงข้างขวาสีน้ำเงินน่ะเด้อเอาถูกถีบทีหนึ่งเข้าหน้าท้องเอาว่าจังได ฟันศอกอีกว่าไทยแลนด์เอาจ้วงหมัดมาทีหนึ่งไทยแลนด์ว่าจังไดไทยแลนด์โอ้โหโดดจามศอกทีหนึ่งที่ร่าง
There from Pinsinchai.
ถือใส่แล้วว่าหันดังโป๊กเลยว่าหัน
Just going to win it for him.
พี่แล้วเสียงดังมาฮอดลพบุรีพี่เอ้าโอ้โหทัดมาลา
And he's making a beeline for the one eye
เอา เห็นศอกปานเห็นลูกระเบิดแล้ววานี้แมทธิว
The eyes.
เอาโดดอีกแล้วโอ้โอ้โหว่าจังไดเอาว่ายังไงว่ายังไงเอากรรมการเบิ่งดู
Another
ว้ายถึกศอกอีกแล้ว
เอาพนักกรรมการว่าเอาให้พี่เลี้ยงขึ้นมาดู
I think the corner
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวพี่น้อง
the elbow.
ปิดโหลดว่าหันบ่แม่นแผลฉกรรจ์ติ
He set out his
ฮะ
worked it perfectly.
เอาชกได้
One side of his face there, Matty is scarred.
เอา ชกบ่ได้ติจับแพ้ อ้าวจับแพ้ไปเลย เอามันถึกใส่ละว่าหันคือบ่เห็นแผล
Trying to protect that side of his face by very
อ๋อกรรมการอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการเนาะครับเนาะ
Most definitely.
จับแพ้เนี่ยโอ้โห เอา
To win. You step up
แต่ธรรมดาที่ไหนไทยแลนด์ปิ่นสินชัย
find out
ไฟพิฆาตโอ้โห
take you to that next level. And I think we've seen it.
ฝรั่ง
The kicks
แนมไม่ทันนั่นแหละ
regular, so the fight plan needs
เบื้องหน้าโดนลูกได้บ้างหันนะ ต้องดูภาพช้านี่
There again, he
โอ้โห
turned him round.
ตบหมัดลงเนี่ย
For that right
ตบหมัดลงแป๊บเดียวก็โชะเลย
In terms of technique, I just felt that in this
แนมไม่ทัน
gave him
อื้อหือธรรมดาที่ไหน
the ammunition.
He gave him
อ้าวผลปรากฏว่าไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับเนาะก็สามารถชนะ ที เค โอ อ้าว ว้าว ว้าว มาผู้สูงแต่เธอ
There was the
อุ้ยอ้าวผู้สาวทั้งขวาในหัวล้านนะธรรมดาที่ไหน เอา
ว้าว เจ้าแนมท่านบ่ว่าหันไทยแลนด์ฟันศอก ว้าวคอยแนมจังไดกับบ่ท่านว้ายวันต่อไป ฟันศอกไว้หายแม่ว้าว แนมบ่ท่าน เจ้าแนมท่านบ่
But he'll learn from this.
เอาเบิ่งภาพซ่าครับพี่น้อง โดนลูกไหนเนี่ย ดูเทคนิคการใช้ศอกเนี่ย เทคนิคชั้นสูง
But that round kick
เอานี่เตะ โอ้โหเตะเข้าหน้าเอิกนี่แหละ
Trap that time, it was instant retaliation. I'd just like to have seen that come down
เอา
to the knee.
ผลปรากฏว่าไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับเนาะก็สามารถชนะ Technical Knockout หรือ ที เค โอ
Guy.
คำว่า ที เค โอ นี่ก็คือกรรมการจับแพ้
Fight with only a
ไม่ว่าจะแพ้ด้วยสาเหตุใด แพ้แตก หรือแพ้ด้วยสู้ไม่ได้ ท่านกรรมการจับแพ้ก็เรียกว่าแพ้ Technical Knockout นะครับเนาะ ถ้าแพ้ เค โอ ก็คือนับถึงสิบเขาเรียกว่าแพ้ เค โอ เอา
It's a good showing by
จบเพียงเท่านี้เนาะครับ
ashamed of.
ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ